ทุกคนเราจะมาทำ ฐานพิซซ่ากัน อันนี้ไม่ใช่กาแฟนะ แต่มันคือยีสต์ นี่ยีสต์ที่ Mesaผสมน้ำร้อนไว้แล้วนะ เราจะใช้อันนี้ตวงนะ5 เดซิลิตร จะใส่เกลือครึ่งช้อนชา นี่ไหม เสร็จแล้ว เราก็จะใส่เนยลงไป เราก็จะใส่ยีสต์ลงไป
นี่เราล้างมือแล้วนะทุกคน
ทุกคน ตอนนี้เราได้แป้งแล้ว อันนี้น่าจะได้ถาดเล็กนะ ไม่ได้ถาดใหญ่ แล้วเราก็จะพักแป้งไว้นะทุกคนให้มันฟู ให้ยีสต์มันทำงานก่อน แล้วก็เอาใส่โถนี้ไว้ แล้วจากนั้นเราก็จะเอาผ้านี้ ไม่เราก็จะเอาไปใส่ที่ ไมโครเวฟก็ได้นะ มันจะได้ฟูเร็วๆ รอ ต่อมาเราจะมาชิมพิซซ่ากัน ร้อนมาก รสชาติแปลกๆร้อน รสชาติบอกไม่ถูกอ่ะ ครั้งแรกที่ทำพิซซ่านะ ให้อภัยได้ แต่ก็กินได้นะ แต่ว่าเหมือนมันขาดอะไรสักอย่าง บอกไม่ถูกอ่ะ แต่ว่า แป้งกรอบ ไม่รู้อ่ะทุกคนมันบอกไม่ถูกแต่ว่ามันก็ กินได้ <laughs> ถามว่ามันอร่อยไหม มันก็พอกินได้อ่ะ นั่นแหละทุกคน <laughs> วันนี้แม่ศักก็ลาทุกคนไปก่อนนะ เดี๋ยวรอให้แฟนมาชิมตอนเช้าว่ามันจะบอกว่ายังไง <laughs> แต่ว่าแป้งที่เหลือก็สามารถเอาใส่ช่องฟรีซได้แล้วก็ค่อยเอามาทำกินวันหลังได้นะ ไปก่อนนะทุกคน วันนี้เข้างานดึกยังไม่ได้นอนเลย บ๊ายบาย